สิทธิ์ของคนเซี่ยงไฮ้ถ้าเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนเซี่ยงไฮ้ต้องทำยังไงถึงจะได้ hukou คลิปที่แล้วกวางเล่าไปแล้วนะคะว่าการมี hukou หรือว่าทะเบียนบ้านในเซี่ยงไฮ้ได้สิทธิพิเศษอะไรบ้าง และถ้าเราไม่ได้เกิดมามี hukou เซี่ยงไฮ้มีทางอื่นอีกไหมที่จะขอได้ ความจริงคือมีค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างยากมาก ทางแรกคือคุณต้องเข้า Talent Program ต้องทำงานทางด้านสายเทคโนโลยี AI การวิจัย แพทย์หรือวิศวกร เรียกว่าต้องเก่งจนเมืองอยากได้ เส้นทางที่ 2 เป็นเส้นทางที่คนทำงานในเซี่ยงไฮ้ใช้เยอะที่สุดคือเขาจะมีเป็นระบบสะสมแต้ม คะแนนก็จะได้มาจากวุฒิการศึกษา อายุยิ่งน้อยยิ่งได้เปรียบ รายได้ ภาษีจำนวนปีที่ทำงานอยู่ในเซี่ยงไฮ้ ประกันสังคม ทั้งหมดนี้คือการประเมินว่าคุณสร้างมูลค่าให้กับเมืองแค่ไหน สะสมจนถึงเกณฑ์นะคะ ก็จะยื่นขอ hukou ได้ ปัญหาคือวิธีนี้ใช้เวลานานหลายปีมากค่ะ และเกณฑ์ก็เปลี่ยนทุกปีด้วย คนสอบผ่านจริงก็คือน้อยมาก ส่วนเส้นทางที่ 3 คือต้องไปทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ ทั้งมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงพยาบาล เพราะรัฐต้องการคนมาดูแลระบบของเมือง ส่วนเส้นทางสุดท้ายคือแต่งงานกับคนที่มี hukou เซี่ยงไฮ้ไปเลย แต่วิธีนี้ก็ใช้เวลานานหลายปีค่ะ ต้องพิสูจน์การใช้ชีวิตจริง บางกรณีรอเป็น 10 ปีเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย hukou เป็นเครื่องมือของเมืองในการเลือกคนที่เหมาะจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจเมืองนั่นเองค่ะ ชมคลิปชีวิตจริงของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในเซี่ยงไฮ้ที่ช่อง Kwangpattra นะคะ